สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีจ้า ส้ม ส้มเขียวหวานบ่แต่นี่มันบ่แม่นสีเขียวเด้ เป็นสีส้มนี่ แต่มันเป็นส้มหวานเนาะ หาส้มสีเขียวคือสีเขียวหวานบ้านเฮาบ่บ่มีเด้อพี่น้องมีแต่เป็นสีส้ม เด็กน้อยนอนอยู่เด้อจ้าเด็กน้อยนอนอยู่ ต่ายว่าจะมาเว้าอันอิหยังก่อ ว่าได้ผลออกมาแล้ว อันอัปเดตของบักหลาเนาะจ้าของแม่นวิน อัน หมอเพิ่นนั่นส่งอันนั้นมาเนาะจ้ะเนาะส่งอันนั้นมาให้หนูเอ่อเป็น เอส เอ็ม เอส จ้ะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส เพราะว่าตอนแม่ต่ายเรียนอันหนูก็บอกเพิ่นอยู่เนาะ อันตอนที่อยู่โรงพยาบาลหนูว่าจั่งซี้เพราะว่าฉันเรียนอยู่เด้อจ้าหยังประมาณนี้ถ้าถ้าฉันบ่รับสายก็ให้คุณอ่าส่ง เอส เอ็ม เอส หรือว่าฝากข้อความอิหยังก็ได้ก็เด้อจ้าหนูก็ว่าจั่งซี้เนาะ พอดีนี่แหละเพิ่นก็เลยส่งมาหว่างวันศุกร์นี่ เอ่อ แล้วก็ได้ผลออกมาแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจแม่นวินเด้อจ้าเด้อแล้วก็ให้กำลังแรงใจแม่ต่ายกับลีน่านำเนาะจ้ะเนาะแอมผลสรุปออกมาของแม่นวินทุกอย่างโอเคจ้ะแอม อิหยังก็ normal เพิ่นเขียนมาให้แบบว่าทุกอย่างปกติเอ่อแอม ที่เพิ่นเอาไปแอมไปตรวจเนาะสี่หลอดแต่จะเป็นเกี่ยวกับอีหยังแน่นี่หนูก็บ่รู้เนาะน่ะเนาะจ้ะก็จะมีแต่หมอเนาะที่เพิ่นรู้เนาะจ้ะเนาะแต่เพิ่นเขียนมาบอกว่าทุกอย่างโอเคจ้ะทุกอย่าง normal แอม ที่เอ่อตรวจเลือดไปเนาะจ้ะเนาะ ก็ก็ส่ำนั้นหนูก็แอมเขาเรียกหยังก็ เอ่อเขาเรียกดีใจนำลูกแล้วอะเนาะ <laughs> เว้าก็จะผิดผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนนะพี่น้องก็รู้เนาะจ้ะหนูหาคำบ่ออกนะพี่น้อง แอม ในใจอะดีใจได้คำตอบจั่งซี้มาแบบว่าแอมก็เป็นห่วงลูกเนาะจ้ะเนาะแอม ก็มีแต่เอ่อเอ่อเกี่ยวกับเอ่อเลือดนะที่ทุกอย่างโอเคส่ำนั้นหนูก็โอเคแล้ว ส่วนอันที่แม่นวินเอ่อ เอ่อจะหายใจยากแล้วก็เอ่อหัวใจนั่นของแม่นวินอันนั้นน่ะก็ก็ยังคือเก่าเนาะจ้ะที่เอ่อ บางที่หัวใจ เอ่อเลือดอะมันจะแล่นไปปั๊มเอ่อเอ่อที่หัวใจเนาะจ้ะอาจจะเป็นเสียงวีดวีดแหน่จั่งซี้เนาะอันนั้นก็แม่นวินก็จะมีเนาะจ้ะเนาะแต่ส่วน ว่าเอาเลือดไปตรวจนั่นปกติบ่ทุกอย่างปกติจ้ะ คนเป็นแม่เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ เอิ่ม เขาเรียกว่าหยังหนูก็ใกล้ชิดลูกหลายเนาะจ้ะตามพี่น้องรู้นะ ใกล้ชิดลูกหลายก็ ก็มีกันส่ำนี้อะพี่น้อง ที่บ่ฮัก อั่น อั่น ลูกเฮาจั่งใดดอกเนาะ แม่นบ่ล่ะจ้ะ เพิ่นได้เกิดมา เอิ่ม ส่ำว่า เป็นของขวัญเป็นแบบ เอิ่ม ได้บุญมาเกิดนำเฮาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ที่เฮาได้เป็น เอ่อ ได้บุญที่ได้เป็นแม่นำเนาะจ้ะ หนูก็มากินส้มนำกันพี่น้อง <laughs> หนูแกะไว้แล้วนี่ นี่มากินส้มนำกันเด้อจ้ะ <laughs> แซ่บ มื้อนี้ว่าสิบ่เฮ็ดการบ้านดอกพี่น้อง เอิ่ม เมื่อยง่วงนอนเดี๋ยวจะเข้าไปนอนอยู่จักหน่อยนี่ กินส้มก่อน เอาส้มไปแช่ในตู้เย็นเนี่ยมันแบบ เขาเรียกว่าหยังหวานชื่นใจและเย็นๆนะพี่น้อง ชุ่มคอแหม ส่วนน้ำชาก็มีอยู่เด้อจ้ะ น้ำชาก็เอามาคือเก่านี่ น้ำชา ฮ้อนฮ้อนฮ้อน <laughs> ปล่อยให้มันเย็นจักหน่อยก่อน นั่นแหละค่ะ เอิ่ม เราสิว่าเรื่องอนุบาลเนาะจ้ะ เอ่อ อนุบาล เอ่อ อยู่สวีเดนนี่ เขาจะให้เด็กน้อยเล่นข้างนอกเด้อจ้ะ เล่นข้างนอก ในอ้อมสนาม เอ่อ อนุบาลนะจ๊ะ ก็จะมีหลาย หลาย เอ่อ หลายอายุเนาะจ้ะ ปีหนึ่งถึงสองขวบจั่งซี้ แล้วก็มาสามขวบถึงสี่ห้าขวบอิหยังจั่งซี้เนาะ ก็ว่ากันไป แต่ยามมื้อเช้านะ ถ้าผู้ปกครองอยากให้ลูกไปกินอาหารเช้าที่โรงเรียน ก็ไปกินก่อน เอ่อ ก่อนเจ็ดโมงเนาะจ้ะเนาะ เราก็ต้องเอาลูกไปส่ง <coughs> และหลังจากนั้นสองโมงเช้าเขาจะ จะมีครูแล้วก็คนดูแลเนาะจ้ะ เอิ่ม จะไปเล่นนำเด็กน้อยข้างนอกเนาะจ้ะ ถ้าสมมุติว่า เอิ่ม ผู้ใดบ่อยากให้ลูกไปกินข้าวอยู่โรงเรียนจั่งซี้ อยากมาส่งตอนสองโมงแม่นบ่ล่ะ ก็ไปจะมีครูอยู่นั่น เอิ่ม ดูแลเด็กน้อยอยู่นั่น เอ่อ อยู่ในสนามเด็ก เด็กเล่นเนาะจ้ะเนาะ อยู่ของโรงเรียนเด้อจ้ะ ของโรงเรียนอนุบาล เขาจะให้เด็กน้อยออกไปข้างนอกทุกมื้อจ้ะ ทุกมื้อ หลังจากสองโมงเช้าถึงประมาณ สามโมงหรือสี่โมงนี่เขาก็จั่งจะให้เด็กน้อยเข้ามาในห้องเนาะจ้ะ ก็ห้องไผห้องมันแบบว่า เอ่อ ชั้นนั้นชั้นนี้อิหยังก็ว่าไปตามอายุเนาะจ้ะ แล้วก็จะพาเด็กน้อยเล่นแหน่อิหยังจั่งซี้นะ ร้องเพลงแหน่จั่งซี้ แล้วก็จะพาเด็กน้อยเนาะ เอ่อ กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยง หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วก็จะมี vilan vilan ก็แปลว่าให้นอนวันจั่งซี้เนาะ หลังจากนอนวันแล้วก็จะปลุกเด็กน้อยมากินแซนด์วิช เขาเรียกว่า mellanmål เอ่อ ช่วงประมาณ บ่ายหนึ่งครึ่งจั่งซี้เนาะ จะปลุกเด็กน้อยมากินขนมปังหรือจะมากินเอ่อ เขาเรียกหยังเกาะ เอ่อ ผลไม้จั่งซี้จ้ะ แล้วหลังจากนั้นก็สิพาเด็กน้อยใส่เสื้อผงเสื้อผ้าแล้วให้ไปคอย เอ่อ เล่นอยู่ข้างนอก อั่น สนามรั้วของโรงเรียนอยู่แล้วนะจ้ะ ข้าง ข้างใน ข้างในสนามรั้วของโรงเรียน แล้วก็จะมีผู้ปกครองมารับ แล้วก็เขาก็จะ เอ่อ จะมีเขาเรียกหยัง คือ อั่น ภาพดันนะ คือ อั่น ในแล็ปท็อปจั่งซี้นะ ก็ ก็จะเขียน ก็จะเขียนว่าผู้ปกครองมากี่โมงอิหยังจั่งซี้นะ มารับผู้นี้จักโมงหยัง ว่าอยู่ชั้นใดชั้นใดจั่งซี้นะ เขาก็ต้อง เอ่อ ตรวจ เอ่อ ยามมื้อเช้าตอนมาส่งแล้วก็ตรวจตอนไปรับลูกพร้อมจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็ประมาณนั้น แต่ถามว่าถึงจะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าหิมะตก เขาจะเป็น routine เป็น เอ่อ ชีวิตประจำวันของเด็กน้อยจั่งซั้น นี่ก็คือแบบว่าต้องพาไปเล่นข้างนอก ข้างนอกก็หนูหมายความว่า เอ่อ นอกห้องเนาะ ก็ใน ในสนามรั้วของอนุบาลน่ะจ้ะ อืม ตอนเช้าแล้วก็ตอน ตอน ตอนเช้าประมาณหลังจากสองโมงอะประมาณนั้น แล้วก็จะมาหลังจาก กินข้าวเที่ยงหลังจาก เอ่อ นอน นอนวันแล้วเนาะจ้ะ ก็จะไปประมาณ ประมาณบ่ายสองนี่ นี่ก็จะให้เด็กน้อยออกไปอีก หน้าหนาวก็จะเป็นจั่งซั้น เด็กน้อยก็จะเป็นหวัด หน้าฝนหรือว่าหน้า höst จั่งซี้ก็จะเป็นจั่งซั้นตลอดจ้ะ เพราะว่าเขาอยากให้ เด็กน้อยได้ ได้ออกมาข้างนอก เพราะว่ายามกลับบ้านจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ เด็กน้อยก็อยู่ในบ้านอยู่แล้วแม่นบ่ กับผู้ปกครองนั่นนั่นนั่นนี่อิหยังซี้แม่นบ่ล่ะ คือแบบว่าเขาอยากให้เด็กน้อยเล่นของ เล่นเป็นเล่นของเด็กน้อยนะ คือแบบว่าอยากให้เด็กน้อยเป็นเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยอยากเล่น เล่น เล่นดินทรายก็เล่นดินทราย แต่ก็ผู้ใดอยากปั่นจักรยานจั่งซี้น่ะ เขาก็จะเอารถจักรยานที่เป็นคือจั่งแบบจะมีสามล้อเนาะจ้ะ หนึ่ง หนึ่งล้อข้างหน้าแล้วก็สองล้อด้านหลังจั่งซี้ แต่จะบ่ใหญ่เนาะ จะน้อยน้อยจั่งซี้นะ ก็มาให้เด็กน้อยปั่นเล่นจั่งซี้ อ่า ก็จะประมาณนั้นจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ แล้วถ้าเด็กน้อยป่วยหลาย หรือว่าเป็นหวัดเป็นไข้เป็นอิหยังซี้นะ เขาก็ว่าดี ทางอันนี้นะเขายังอิหยังก็ สุขาสุขภาพอิหยังจั่งซี้นะก็ว่าดี ทางหมอก็ว่าดี เพราะว่าถ้าเด็กน้อยมีความภูมิภูมิต้านทานแบบจั่งซี้แบบว่าเป็นหวัดเป็นไข้อิหยังซี้นะ ช่วงเขาเป็นเป็นเด็กน้อยอยู่ยามเขาใหญ่ขึ้นมาน่ะ มันก็จะแบบว่ามีภูมิต้านทานแล้วจะก็จั่งจะบ่ป่วยหลายจั่งซี้นะแต่เด็กน้อยนี่จะต้องป่วยป่วยหลาย ถ้าเด็กน้อยบ่เคยป่วยหลายและแฮ่งโตขึ้นมาแฮ่งยากหมอก็เว้าให้ฟังอยู่ ก็ ก็ประมาณนี้ที่ที่เพิ่นเว้าให้ฟังล่ะ ถ้าเด็กน้อย มีหวัดมีไข้เป็นน้ำมูกจั่งซี้ตั้งแต่น้อยจั่งซี้ใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวก็จะหายไปเอง แต่ถ้าสมมุติว่าเด็กน้อยบ่เคยไข้บ่เคยป่วยสิยากเดะบัดนี้ยามใหญ่ขึ้นมาบัดนี้จั่งซี้น่ะประมาณนั้น หวานแซ่บพี่น้อง อืม เวลาหมุนไปเร็วๆเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะพี่น้องครับ หนูก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องอยู่กับ กับลูกก็มีความสุขดีจ้ะอยู่กับลูก บ่ได้ตั้งต้องการหยังมากมายก็ขอให้ได้อยู่ใกล้ลูกส่ำนั้นหนูก็ ดีใจแล้วจ้ะ ก็ หนูก็เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะ <coughs> ก็คอยผลตัวเจ้าของอยู่ที่อั่นไปเอาเลือดไป ไปตรวจแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็คอยผลอยู่เอ่อว่าหมอจะโทรมาหรือว่าหมอจะเอ่อส่งกระดาษมาอันนี้หนูก็บ่รู้แต่ส่วนของเมนวินอันนั้นอันนั้นเมนวินตรวจอยู่โรงพยาบาลใหญ่เนาะจ้ะก็เลยได้ผลเร็ว ก่อนแม่ อันนี้หนู จะเข้าหนึ่งอาทิตย์แล้วบ่ยังบ่ได้คำตอบเลยค่ะค่อยว่ากันจ้ะ แต่หนูก็บ่ฟ้าวล่ะเพราะว่าหนูก็ไปโรงเรียนคือเก่าแล้วก็เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนคือเก่า ก็ประมาณนี้โอเคเนาะจ้ะพี่น้องคะแม่ต่ายก็มาเว้าอัปเดตนิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะ หนูจะขอกินน้ำชาแล้วหนูก็จั่งสิเข้าไปนอนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย good night ฝันดีจ้า